เรามองเลยมันถูกมาจากเชื้อตระกูลเฮดใครบอกถอดรหัสได้ถอดรหัสได้ทำยาแก้ให้ดูที คนเวลาจะตายถูกว่าให้มีเท่าไหร่กูก็ทุ่มนี่คือสงครามการปล้นรูปแบบใหม่ Thief of War สงครามโจร โรงหมอที่นี่มียารอพวกคุณแล้ว ฟรีเพราะอะไรรู้ป่ะ เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก โลกถ้าตัดต่อจากในเวชศาสตร์คือพื้นที่ในเอเชียทั้งหมดและถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมว่าธรรมชาติจะสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาคือต้นไม้ใบหญ้า ที่เราได้เห็นมัน
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ไวรัสโคโรนากำลังระบาด ซึ่งหลาย ๆ คนก็เลือกที่จะหันไปหาแพทย์แผนปัจจุบันครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วคนไทยมีความโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือเรามีด้านการแพทย์แผนไทย ซึ่งรักษาโรคต่างๆ หายมาแล้วตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่โรงหมอยาสสุภฤกษ์รส232 ซึ่งเป็นหมอยาอีกคนหนึ่งครับ ที่รักษาทางการแพทย์แผนไทยมายาวนาน แล้วก็รักษาหายมาแล้วหลายโรค เราจะมาพูดคุยกันครับว่า แนวทางการรักษาเชื้อไวรัสโคโรนาของทางการแพทย์แผนไทยนั้น มองว่าเชื้อนี้คืออะไร และจะมีวิธีการรักษาอย่างไร ตามผมมาครับ
เชื้อตัวนี้นะครับเอาจริงๆเลยมันเป็นเชื้อประมาณว่าเป็นลูกผสม มันเป็นคือ ซาที่วิวัฒนาการตัวเองนะ แล้วแตกออกมา แต่ไวรัสตัวนี้มันยังจัดอยู่ในตระกูลเฮด พวกเฮดไฟต่างๆซึ่งว่าในภูมิศาสตร์จริงๆเอเชียโดนเพราะไวรัสเหล่านี้ไม่ทำกับพื้นที่ในความเย็น เราคือเราเข้าใจก่อนอาการลักษณะของไข้ ไข้ตัวร้อนสูงมากแล้ว ทำลาย ปอด คือระบบทางเดินหายใจอย่างรวดเร็ว เราต้องเข้าใจก่อนว่าในกลไกของชีวภาพมนุษย์ เราจะบอกหัวใจสำคัญไม่ได้ เหมือนกับที่เราเรียนรู้ในตอนสมัยเด็กๆหรือเรียนรู้ในจิตวิทยาความรักก็โอ้หัวใจแบบ ผิดครับ ปอดเป็นตัวขับเคลื่อน เป็นตัวเราคิดเด็กเป็นตัวปั๊มลม ร่างกายมนุษย์มันเดินด้วยอินทรีย์ทั้งหมด